สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสัมภาษณ์ผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ Green-L นะคะ ก็วันนี้นะคะก็อยากจะพาทุกท่านนะคะมารู้จักกับ คุณบอสนะคะ สวัสดีค่ะคุณบอส
สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณบอสแนะนำชื่อ
ครับชื่อวีรวิทย์นะครับชื่อเล่นชื่อบอสนะครับตอนนี้ก็อายุ 49 ปีแล้วครับ
ก่อนที่จะมาทาน Green-L อะค่ะ ไม่ทราบคุณบอสมีอาการเป็นยังไงคะ
น้องสาวทักบอกว่าเอ๊ะพี่ทำไมผอมลงแล้วก็
อืม
ตัวคล้ำตาเหลือง
อืม
ก็เลยได้มีโอกาสไปตรวจสุขภาพก็คือก็เจาะเลือดเจาะอะไรไปตรวจคุณหมอก็คือตรวจก็บอกว่าค่าตับสูงก็คือมีแนวโน้มที่จะเป็น
ค่ะ
มะเร็งในตับตกใจนะตัวเองก็กลัวนะคือตอนนั้นคือยังไม่ได้บอกว่าเป็นแต่คือมีแนวโน้ม
ค่ะ มีแนวโน้มว่าจะ
มีแนวโน้ม
มี
ใช่ใช่ใช่เราก็กลัวทีนี้ก็คือหมอก็คือนัดเจาะนัดฟังผลเลือดเรื่อยๆเรื่อยๆ
มะเร็ง ค่ะ
หลังจากนั้นก็คือกลับบ้านแล้วก็ หมอก็ให้ยามานะให้ยามาทีนี้มาตอนหลังเนี่ยก็เลยได้ย้ายตัวเองมาเพราะว่าเราทำงานอยู่ชลบุรีที่บางละมุงทีนี้ที่บางละมุงเขาตรวจเขาบอกว่าค่าตับสูง
อืม
แล้วก็ นัดเราเนี่ยไป อุลตราซาวด์ในท้อง
ค่ะ
ดูว่าค่าตับไขมันในตับพังผืดในตับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกกลัวอีกอุ้ยมันมีความรู้สึกว่ากลัวในว่าเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นก็คือได้ข่าวคือคุณสรัญยูกำลังเสียชีวิตพอดีเลย
อืม อ๋อค่ะ
ทีนี้เราก็คือความเสี่ยงคือเราก็เริ่มมาศึกษาในเรื่องของ ตับว่าเกิดจากอะไร ประวัติที่เราทำงานอ่ะโอ้โหเกี่ยวกับตับหมดเลย
อืม
คือเราก่อนนั้นเราอยู่โรงงานก็คือ กินยาเยอะกินยาแก้แพ้กินยาแก้แพ้กระปุกสีเหลืองๆแล้ว
ค่ะ ตอนอยู่โรงงานนี้ทำเกี่ยวกับอะไรคะเกี่ยวกับพวกสารเคมีพวกมีฝุ่นละออง
เป็น สารเคมีเลยตอนนั้นก็คือเราไม่รู้หรอกว่าเรามันจะเป็นเกี่ยวกับตับแต่คือเราตัวเราจะรู้ว่าเราเป็นภูมิแพ้เราต้องกินยาแก้แพ้ต
อื้ม
องกินทุกวันวันละ4 เม็ด
โอ้
กิน4 ปีถามว่าดื่มแอลกอฮอล์ไหมก็ดื่มด้วยนะเพราะตอนนั้นก็คือเปิดบาร์ด้วยเปิดบาร์อยู่พัทยาด้วย
ค่ะ โอ้ ภาวะเสี่ยงสูงมากเพราะงั้นในภาวะตรงนี้มันก็เลยทำให้มีภาวะเสี่ยงที่เกี่ยวกับตับทั้งนั้นเลย
ใช่คือ ใช่ครับ
อยากทราบว่าคุณบอสเองรู้จัก Green-L ได้อย่างไงคะ
ก็รู้จักจากเพื่อนแนะนำครับ
ค่ะ ก็หลังจากที่ทาน Green-L แล้วคุณบอสมีอาการดีขึ้นยังไงคะ
หลังจาก ทาน Green-L นะวันที่1 2 3เนี่ยก็เฉยๆนะในความรู้สึกคือเฉยๆมันจะดีขึ้นหรือไม่รู้เราก็ไม่รู้แต่เราก็อยากจะลองทานดูแต่นี้พอสักวันที่4รู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
มันโล่งหัว
ค่ะ
คือมันเบาหัวอันดับแรกเลยตื่นขึ้นมาตื่นเช้าเนี่ยปกติเราตื่นขึ้นมาเราจะตื้อๆหัว
อืม
แต่นี้มันรู้สึกว่ามันโพร่งเขาเรียกอะไร
มันโปร่งมันโล่ง
มันโปร่งมันเหมือนขนหัวลุกตื่นเช้ามาวันนั้นเราก็เลยเอ๊ะมันดีขึ้นนะเนี่ยล่าสุดเนี่ยวันที่20ที่ผ่านมาเนี่ยหมอนัด
อ๋อ
ไปฟังผล
ค่ะ
ไขมันในตับ ผังผืดในตับปรากฏว่าไม่มี
ไม่มีเลยโอ้โห
เออไม่มีไม่มีผังผืดหมอก็จะมีอาการมีใบออกมาอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
ก็ติ๊กถูกแล้วว่าไม่มีผังผืดไม่มีไขมันซึ่งก่อนนั้นมันอยู่ในภาวะเสี่ยงหมดเลยนะตอนนั้น
แล้วค่าตับล่ะคะแล้วค่าตับ
ค่าตับลดลง
ค่าตับลดอีก
จากที่ว่าต้องรักษาตอนนี้ลดลงเหลือ6ซึ่งคุณหมอบอกว่ามันยังไม่ถึงเกณฑ์ที่ต้องรักษาแล้วก็
ค่ะ
แต่ว่าคือเราก็ต้องปฏิบัติตัวดีขึ้นคือว่าพวกแอลกอฮอล์พวกอะไรเราก็งดดื่มเลยใช่
งดเลยนะคะทีนี้วิธีการทานนะคะคุณบอสทานยังไงคะ Green-L
เช้าสองเย็นสองเลย
เช้า2เย็น2ทานหลังอาหาร
ใช่ หลังอาหาร
นะคะก็คือคุณบอสเองทานเลยนะคะเช้า2เม็ดเย็น 2 เม็ดหลังอาหารนะคะใช้ระยะเวลาเพียง1เดือนนะคะค่าตับสูงลดลงนะคะ
ใช่ ครับ เย็น 2 เม็ด ลดลง
ผังผืดในตับไม่มีนะคะ
ไม่มี ไขมันก็ไม่มี
ไขมันไม่มีนะคะนี่คือผลของการทานเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากถามคุณบอสว่าถ้าเกิดว่า
อือฮึ ครับ
Green-L คะแนน10คะแนนคุณบอสให้ Green-L กี่คะแนนคะ
ให้เต็ม10